รอยยิ้มกับการต้อนรับการดูแลเอาใจใส่กับรถของคุณเชื่อใจได้กับมงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการ
รู้ไหมครับว่าต้องเช็คอะไรบ้างในระบบแก๊สแล้วมันดีแค่ไหน ตรวจสอบรอยรั่วของระบบแก๊ส ใช้น้ำสบู่ทาตามข้อต่อและท่อ ถ้ามีฟองอากาศแสดงว่ามีรอยรั่ว ควรรีบแก้ไขทันที ตรวจสภาพท่อและข้อต่อ มองหารอยแตก การฉีกขาด หรือการสึกหรอ เปลี่ยนใหม่หากพบความเสียหาย ตรวจหม้อต้มแก๊สดูว่ามีคราบน้ำมัน คราบสนิม หรือการรั่วซึมหรือไม่ และตรวจการทำงานว่าจ่ายแก๊สพร้อมใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอ ตรวจสอบระบบหัวฉีดแก๊ส ฟังเสียงและตรวจสอบการตอบสนอง หากมีอาการสะดุดหรือไม่สม่ำเสมอ ควรทำความสะอาดหรือเปลี่ยนใหม่ ตรวจถังแก๊สและวาล์วดูสภาพถังว่ามีสนิมบุบหรือมีรอยร้าวหรือไม่ เช็ควาล์วเปิดปิดว่าหมุนได้และไม่รั่วพร้อมใช้งานปกติ ตรวจสอบระบบสายไฟและฟิวส์ไม่มีสายชำรุดหลุดหรือไม่ ฟิวส์ควรอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน ตรวจสอบการตั้งค่าระบบแก๊ส ให้ช่างปรับตั้งค่าแก๊สและน้ำมันให้เหมาะสม เพื่อความประหยัดและความปลอดภัย ตรวจสอบระบบน้ำหล่อเย็นและน้ำมันเครื่อง ระบบแก๊สใช้หม้อต้มที่อาศัยความร้อนจากน้ำหล่อเย็น ดังนั้นระดับน้ำหล่อเย็นควรเพียงพอ น้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนตามระยะทาง เพราะการเผาไหม้ของแก๊สร้อนกว่าน้ำมัน ควรตรวจเช็คระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล และควรเข้าตรวจที่ศูนย์บริการตรวจแก๊ส มีใบรับรองจากกรมขนส่งทางบก และควรมีวิศวกรประจำศูนย์ด้วย เมื่อนำรถติดตั้งแก๊สแล้ว เราควรตรวจเช็ครถติดตั้งแก๊สเพื่อความปลอดภัยในทุกการเดินทาง อย่าลืมนะครับ มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการ ทั้งติดตั้งแก๊ส ตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ และบริการเกี่ยวกับแก๊ส มีช่างผู้ชำนาญการติดตั้งมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี และมีวิศวกรที่ออกใบรับรองการตรวจแก๊สได้ถูกต้องตามที่กรมขนส่งทางบกได้กำหนดไว้ อย่าปล่อยให้รถคุณเสี่ยง มาให้พวกเราได้ดูแลรถของคุณ เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของคุณและครอบครัวกันนะครับ รวดเร็วไม่เสียเวลาราคาย่อมเยาคุ้มค่าปลอดภัยสูงสุด แล้วเจอกันนะครับ
ให้เราได้ดูแลรถของคุณแล้วคุณจะไม่ผิดหวังรับประกันความปลอดภัยสูงสุด